วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแล้วครับนะมาแล้วพร้อมกับเรื่องราวของนะข่าวสารเรื่องราวน่าสนใจในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนเลยนะอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วก็นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วก็มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของนะอาจารย์เจษฎาครับนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์นะก็ในแวดวงของข่าวสารทางวิทยาศาสตร์ในบ้านเราก็คงจะนะบางท่านที่ติดตามนะครับข่าวสารเกี่ยวกับในแวดวงวิทยาศาสตร์คงจะคุ้นเคยหรือได้ยินกับอาจารย์ท่านนี้ก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับได้บอกนะว่าไข้หวัดนกแก้วเนี่ยต่างจากไข้หวัดนกครับพร้อมแนะแนวทางป้องกันเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะผมว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเลยเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของจังหวัดตรังอีกแล้วนะครับนะตอนที่แล้วก็พูดถึงจังหวัดตรังนะวันนี้ก็พูดถึงจังหวัดตรังอีกแล้วนะครับจังหวัดตรังครับเดินหน้าป้องกันมิให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะตลอดจนลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่พร้อมคุมเข้มเขตควบคุมไฟป่าในท้องที่เขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับนะวิทย์สถานโลกเรื่องราวของไข้หวัดนกนะครับตามรอยวิทย์หน้าหนึ่งเลยในวันนี้นะแต่ว่าวิทย์สถานโลกเป็นการพบเพนกวินครับพบเพนกวินติดเชื้อไข้หวัดนกที่อาณานิคมขนาดยักษ์บนเกาะเซาท์จอร์เจียครับเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกนะครับช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ช่วงนี้วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับนะคุณผู้ฟังท่านไหนที่เป็นที่ฟังข่าวนะติดตามข่าวสารในแวดวงของวิทยาศาสตร์ในบ้านเรานะครับก็คงจะรู้จักหรือคุ้นเคยกับท่านผู้นี้ก็คือศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับนะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเขาได้บอกนะครับนะผ่านทาง แฟนเพจนะครับ ก็คือเพจ Facebook อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับท่านบอกว่านะท่านบอกอย่างนี้ครับว่าไข้หวัดนกแก้วนะต่างจากไข้หวัดนกพร้อมแนะแนวทางป้องกันครับนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์เจษฎาเขาก็แนะนำนะครับประชาชนเนี่ยไม่ต้องกังวลเกินไปนะเขาบอกว่าไข้หวัดนกแก้วเนี่ยต่างจากโรคไข้หวัดนกเกิดจากเชื้อโรคคนละชนิดกันครับแล้วระดับของความอันตรายที่มีต่อสุขภาพต่างกันมากเลยนะสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองครับเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับได้โพสต์ถึงโรคไข้หวัดนกแก้วนะครับผ่านเพจ Facebook นะครับของอาจารย์เจตนะของอาจารย์เจษฎาก็คือ นะชื่อแฟนเพจ Facebook นะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับโพสต์อย่างไรนะครับเขาโพสต์นะครับอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะในเรื่องราวนี้เขาบอกว่าโรคไข้นกแก้วนะไข้นกแก้วเนี่ยนะก็คือไข้หวัดนกแก้วเนี่ยแหละนะไม่ใช่โรคไข้หวัดนกนะและยังไม่ต้องวิตกกังวลกันมากนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะก็บอกว่ามีข่าวเตือนเกี่ยวกับโรคไข้นกแก้วออกมาครับแล้วทำให้หลายคนกลัวกันว่ามันจะระบาดและเป็นอันตรายร้ายแรงเหมือนที่เคยมีโรคไข้หวัดนกระบาดเมื่อหลายปีและมีคนเสียชีวิตไปหลายคนมากซึ่งตรงนี้อาจารย์เจษฎานะครับบอกว่ามันเป็นคนละโรคกันครับเกิดจากเชื้อโรคคนละชนิดกันแล้วระดับของอันตรายที่มีต่อสุขภาพเนี่ยต่างกันมากเลยนะก็คือโรคไข้นกแก้วนั้นเนี่ยนะครับมีชื่อภาษาอังกฤษนะว่า นะซิตาโคซิสนะครับเกิด จากเชื้อแบคทีเรียนะและมีอัตราการเสียชีวิตต่ำผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาปฏิชีวนะขณะที่โรคไข้หวัดนกนะครับมีชื่อว่านะ avian influenza หรือ bird flu เนี่ยนะเกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ย่อยของไวรัสไข้หวัดใหญ่มีอัตราการเสียชีวิตสูงต้องรีบให้ยาต้านไวรัสให้ทันเวลาครับตามข่าวครับนะตามข่าวจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขของไทยได้ให้ข้อมูลว่ามีการระบาดของโรคไข้นกแก้วในหลายประเทศแถบยุโรปมีผู้เสียชีวิต5รายโดยพบเชื้อในนกสัตว์ปีกในป่าและสัตว์เลี้ยงหลายชนิดเลยนะครับแต่โรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่ออุบัติใหม่และเป็นโรคที่สามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะนะโดยโรคซิตาโคซิสเนี่ยหรือโรคไข้นกแก้วเนี่ยนะครับเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ยากซึ่งมีนกเป็นพาหะนะอย่างเช่นนกแก้วนกพิราบนกคีรีบูนนะประมาณนี้นะนอกจากนี้ยังสามารถพบได้ในสัตว์อื่นๆที่มีความใกล้ชิดกับนกดังกล่าวอย่างเช่นสุนัขแล้วก็แมวนะ โดยคนจะสามารถติดต่อโรคนี้ได้ผ่านการหายใจเอาละอองเชื้อเข้าไปจากสารคัดหลั่งฝุ่นที่ติดอยู่บนขนและมูลแห้งของนกโดยคนกลุ่มเสี่ยงจะเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับนกนะครับอย่างเช่นสัตวแพทย์ผู้ช่วยสัตวแพทย์คนเลี้ยงนกรวมถึงผู้ให้อาหารนกนะครับแล้วก็ อาจจะมีนะคนกลุ่มเสี่ยง อื่นๆนะครับโดยผู้ติดเชื้อมักมีอาการแสดงเพียงเล็กน้อยครับอย่างเช่นนะเป็นไข้หนาวสั่นปวดหัวปวดกล้ามเนื้อแล้วก็ไอแห้งนะซึ่งผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการ 5-14 วันหลังจากได้รับเชื้อและสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือผู้เสียชีวิตมักเป็นกลุ่มคนสูงวัยหรือผู้มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องและการพบผู้เสียชีวิตสามารถพบได้น้อยมากนะคุณผู้ฟังซึ่งในอดีตเคยมีการระบาดในนกแก้วหลายประเทศนะไข้นกแก้วเนี่ยนะหลายประเทศอย่างเช่นเม็กซิโกสหรัฐอเมริกานิวซีแลนด์คอสตาริกาออสเตรเลียนะส่วนในไทยครับเคยมีการรายงานผู้ป่วยโรคนี้ครั้งแรกเมื่อปี 2539 นะย้อนกลับไปเกือบ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะจากการวิจัยสำรวจในสัตว์ปีกพบเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เช่นกันแต่พบในอุบัติการณ์ที่ต่ำครับล่าสุดยังไม่พบรายงานผู้ป่วยในไทยครับขอแนะนำให้ประชาชนรับฟังข่าวด้วยความตระหนักรับทราบความเสี่ยงของภัยสุขภาพเพื่อทราบแนวทางป้องกันโรคไม่ตื่นตระหนกตกใจหรือหลงเชื่อข่าวปลอมจากแหล่งข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือนะสำหรับข้อมูลของโรคไข้นกแก้วหรือโรคซิตาโคซิสนะครับจากศูนย์ CDC ของสหรัฐอเมริกามีดังนี้นะโรคซิตาโคซิสเกิดจากการที่สัตว์ปีกไปติดเชื้อแบคทีเรียนะครับนะชนิด หนึ่งเนี่ยและอาจมีบางเคสที่ติดต่อสู่คนและทำให้เกิดโรคซิตาโคซิสขึ้นซึ่งมักจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับนกที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างเช่นนกแก้วนกกระตั้วแล้วก็เป็ดไก่นะโรคนี้ทำให้เกิดอาการป่วยแบบไม่รุนแรงหรือเกิดอาการปอดบวมนะจากการติดเชื้อที่ปอดซึ่งป้องกันโรคนี้ได้ด้วยการระมัดระวังเวลาสัมผัสและทำความสะอาดสัตว์ปีกและกรงของมันมีหลายคนเรียกโรคซิตาโคซิสนี้ว่าโรคนกแก้วหรือไข้นกแก้วแต่แบคทีเรียดังกล่าวสามารถติดต่อสู่นกได้หลายชนิดเลยนะครับได้หลากหลายชนิดเลยนะขณะที่เชื้อแบคทีเรียที่เกี่ยวข้องกับโรคซิตาโคซิสเนี่ยในอดีตก็เคยมีการเรียกในชื่ออื่นๆด้วยนะครับ นะครับมีชื่ออื่นๆด้วยนะที่เกี่ยวข้องกับโรคซิตาโคซิสเนี่ยนะครับแม้ว่าโรคซิตาโคซิสเนี่ยจะนับว่าเป็นโรคที่พบได้ยากในสหรัฐอเมริกาแต่คาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีการรายงานน้อยกว่าความเป็นจริงเนี่ยแหละนะครับและมันยังสามารถจะเกิดการระบาดใหญ่ได้ด้วยนะโดยตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2010 เป็นต้นมาครับมีรายงานน้อยกว่า 10 เคสต่อปีในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ในปีคริสต์ศักราช 2018 ครับเคยเกิดการระบาดของโรคซิตาโคซิสขึ้นในหลายรัฐกับกลุ่มคนงานโรงงานเนื้อสัตว์ปีกโดยมี 13 เคสที่ได้รับการยืนยันจากห้องปฏิบัติการขณะที่ได้ เคยเกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกนะครับของโรคซิตาโคซิสมาแล้วในปีคริสต์ศักราช 1929 และ 1930 โดยมีผู้ติดเชื้อประมาณ 800 รายทั่วโลกครับโดยรวมถึงในสหรัฐอเมริกาด้วยนะซึ่งการแพร่ระบาดครับเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้นะชนิดที่ก่อโรคนี้เนี่ยสามารถติดต่อสู่คนที่ไปสัมผัสใกล้ชิด กับสัตว์ปีกที่ติดเชื้อนะซึ่งนกที่ติดเชื้อนั้นไม่จำเป็น ที่จะต้องแสดงอาการป่วยออกมาครับแต่ก็สามารถแพร่เชื้อได้ผ่านมูลและสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจเมื่อมูลและสารคัดหลั่งของนกแห้งและกลายเป็นผงฝุ่นขนาดเล็กซึ่งมีเชื้อแบคทีเรียอยู่นะครับก็สามารถฟุ้งกระจายในอากาศและพบว่าเคสของผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยนะเกิดจากการหายใจเอาฝุ่นของมูลนกแห้งเข้าไปมีเพียงส่วนน้อยนะครับที่เกิดจากการถูกนกกัดหรือไปจูบปากของนกนะก็มีนะครับคุณผู้ฟังนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับโรคซิตาโคซิสเนี่ยไม่ได้แพร่กระจายจากคนสู่คนนะแม้ว่าจะเคยมีเคสที่หาได้ยากเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานนะว่ามีการแพร่เชื้อแบคทีเรียก่อโรคผ่านการเตรียมอาหารหรือรับประทานสัตว์ปีกเป็นอาหารพบว่าคนที่เพศวัยนะมีความเสี่ยงที่จะติดโรคซิตาโคซิสได้เนี่ยแต่รายงานส่วนใหญ่มักเป็นในกรณีของผู้ใหญ่มากกว่าเด็กนะโดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจะเป็นคนที่สัมผัสกับนกที่เป็นสัตว์เลี้ยงและพวกเป็ดไก่รวมถึงคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับนกนะครับได้แก่เจ้าของนกลูกจ้างในร้านสัตว์เลี้ยงคนงานฟาร์มเป็ดไก่และสัตวแพทย์สำหรับอาการครับอาการของโรคซิตาโคซิสจะคล้ายคลึงกับโรคทางเดินหายใจอื่นๆโดยในคนส่วนใหญ่จะมีอาการป่วยไม่รุนแรงครับก็คือเป็นไข้หนาวสั่นปวดหัวปวดกล้ามเนื้อไอแห้งคนส่วนใหญ่เริ่มมีอาการภายใน 5-14 วันหลังจากได้รับเชื้อแบคทีเรียนะชนิดที่เกี่ยวข้องกับโรคซิตาโคซิสเนี่ยแหละและอาจมีแค่บางส่วนที่เริ่มป่วยเมื่อผ่านไปแล้วถึง 14 วันครับส่วนในสัตว์ปีกนั้นอาการของการติดเชื้อนะครับ นะซิตาโคซิสเนี่ยนะจะดูไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงประกอบไปด้วยอาการไม่เจริญอาหารตาอักเสบหายใจลำบากท้องร่วงและนกที่ติดเชื้อนั้นอาจจะไม่แสดงอาการป่วยเลยก็ได้นะซึ่ง สัตวแพทย์มักเรียกโรคนี้ที่เกิดจากในสัตว์ปีกติดเชื้อนะว่า avian นะ คลาไมดิโอซิสนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับซึ่งตรงนี้การวินิจฉัยโรคนะครับอาการของโรคซิตาโคซิสเนี่ยจะคล้ายคลึงกับโรคทางเดินหายใจอื่นๆอีกหลายโรคและก็ยังไม่มีวิธีตรวจวิเคราะห์หาเชื้อแบคทีเรียโดยตรงนะครับทำให้แพทย์ไม่ค่อยจะสงสัยนะว่าเป็นโรคนี้และทำให้ค่อนข้างยากครับยากต่อการวินิจฉัยศูนย์ CDC เองก็ไม่ค่อยจะได้รับรายงานถึงโรคซิตาโคซิสนะจึงควรจะแพทย์นะจะแจ้งแพทย์ให้ทราบนะถ้าเกิดอาการป่วยหลังจาก นะได้ ซื้อหรือว่าไปสัมผัสกับ นกเลี้ยงหรือว่าเป็ดไก่เนี่ยนะแพทย์จะใช้วิธีตรวจหลายๆวิธีนะในการพิจารณาว่าเป็นโรคซิตาโคซิสหรือไม่ซึ่งนะครับรวมถึงการเก็บเสมหะเลือดหรือ swab ตัวอย่างจากในจมูกหรือช่องคอมาตรวจหาเชื้อแบคทีเรียสำหรับการรักษาครับคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซิตาโคซิสนั้นมักจะได้รับยาปฏิชีวนะนะเพื่อรักษาโรคซึ่งส่วนใหญ่จะมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าได้รับยาปฏิชีวนะหลังจากที่เริ่มป่วยนะและผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมแล้วนั้นส่วนมากจะหายเป็นปกติได้มีเพียงแค่บางคนครับที่มีอาการรุนแรงและต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลนะอย่างเช่นเกิดอาการปอดบวมนะปอดติดเชื้อนะลิ้นหัวใจอักเสบตับอักเสบเส้นประสาทหรือสมองอักเสบทำให้เกิดปัญหากับระบบประสาทส่วนอัตราการเสียชีวิตนั้นน้อยมากครับคือน้อยกว่า1ใน100เคสครับถ้าได้รับยาปฏิชีวนะอย่างเหมาะสมนะครับ นะซึ่งการป้องกันโรคตรงนี้เนี่ยยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคซิตาโคซิสนะครับและถ้าเคยติดโรคนี้แล้วก็สามารถติดได้อีกในอนาคตนะแต่สามารถดูแลป้องกันตนเองและผู้อื่นได้ครับอย่างเช่นซื้อนกจากร้านสัตว์เลี้ยงที่เชื่อถือได้เท่านั้นและถ้ามีหรือทำงานเกี่ยวกับนกหรือสัตว์ปีกให้ระมัดระวังในการสัมผัสจับต้องและทำความสะอาดตัวนกและกรงนะครับได้แก่รักษาความสะอาดของกรงทำความสะอาดกรงและถ้วยน้ำถ้วยอาหารทุกวันจัดวางตำแหน่งของกรงไม่ให้อาหารขนนกและมูลนกกระจายถึงกันได้นะครับก็คือว่าอย่าวางกรงซ้อนทับกันใช้กรงที่มีผนังปิดด้านข้างหรือหาที่กั้นระหว่างกรงถ้าจำเป็นต้องวางกรงไว้ข้างกันครับหลีกเลี่ยงไม่ให้นกอยู่แน่นกรงเกินไปครับแยกนกที่ติดเชื้อออกไปทำการรักษาใช้น้ำและยาฆ่าเชื้อราดบนพื้นผิวกรงก่อนที่จะทำความสะอาดกรงหรือพื้นผิวที่มีมูลนกเปื้อนอยู่หลีกเลี่ยงการเช็ดแบบแห้งหรือใช้เครื่องดูดฝุ่นเพื่อลดการกระจายของขนนกและฝุ่นที่ปนเปื้อนเชื้อนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมล้างมือของคุณนะของคุณผู้ฟังเองให้ทั่วด้วยน้ำไหลผ่านและสบู่หลังจากที่สัมผัส กับนกหรือมูลของมันครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวนะอย่างเช่นถุงมือและหน้ากากที่เหมาะสมเมื่อต้องสัมผัสจับต้องนกที่ติดเชื้อหรือทำความสะอาดกรงของมันนะครับตรงนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับจากแฟนเพจนะครับที่ชื่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับแล้วก็นะครับขอบคุณนะสำหรับความรู้ดีๆจากศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับท่านเป็นอาจารย์นะจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ตรงนี้นะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะมีเรื่องราวนะครับนะเรื่องราวของ จังหวัดตรังนะครับอย่างที่บอกตอนที่แล้วก็ไปตรังนะวันนี้ก็ไปตรังอีกเช่นเคยนะอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับจังหวัดตรังครับเดินหน้าป้องกันมิให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันตลอดจนลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่พร้อมคุมเข้มเขตควบคุมไฟป่าในท้องที่เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรไปฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ถ้าคุณผู้ฟังนะมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้นะครับหลากหลายช่องทางทั้งทางเพจ Facebook นะครับแฟนเพจของ RMUTP Live หรือนะใต้คลิปเสียงที่คุณผู้ฟังฟังอยู่ณขณะนี้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งครับวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวของจังหวัดตรังครับเดินหน้าป้องกันมิให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันตลอดจนลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่พร้อมคุมเข้มเขตควบคุมไฟป่าในท้องที่ครับนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะบอกว่าจังหวัดตรังได้เดินหน้าป้องกันมิให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันตลอดจนลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่โดยได้กำหนดเขตควบคุมไฟป่าและแนวทางการปฏิบัติโดยมอบหมายให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและบุคลากรนะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือเป็นหน้าที่ที่ต้องสอดส่องดูแลให้ประชาชนในท้องที่ครับได้ปฏิบัติตามประกาศการกำหนดเขตควบคุมไฟป่าในท้องที่จังหวัดตรังอย่างเคร่งครัดเลยนะท่านี้หากพบเห็นไฟไหม้ป่าบริเวณใดในเบื้องต้นให้ช่วยกันดับไฟเสียก่อนครับเพื่อไม่ให้ไฟขยายออกเป็นวงกว้างหากไฟรุนแรงไม่สามารถดับได้ให้รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่หรือหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าตรังที่สายด่วน 1362 ย้ำอีกครั้งนะครับ 1362 หรือโทรศัพท์หมายเลข 0817378081 ย้ำอีกครั้งครับ 0817378081 เพื่อจะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าระงับไฟในทันทีพร้อมเน้นย้ำการจุดไฟเผาป่าหรือปล่อยให้ไฟลุกลามเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าและเขตป่าสงวนแห่งชาติมีความผิดนะคุณผู้ฟังมีความผิดตามกฎหมาย ว่าด้วยการป่าไม้และเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 220 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้หลายภาคส่วนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการ นะลด การเกิดปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันนะครับเพื่อที่จะเป็นการลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ด้วยนะดูนี้หลายหน่วยงานหลายจังหวัดหลายภาคส่วนนะให้ความสำคัญกับการลดฝุ่น PM 2.5 นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนเลยนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากจังหวัดตรังนะเดินหน้าป้องกันมิให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันตลอดจนลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่พร้อมคุมเข้มเขตควบคุมไฟป่าในท้องที่นะครับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของการพบเพนกวินติดเชื้อไข้หวัดนกครับที่อาณานิคมขนาดยักษ์บนเกาะเซาท์จอร์เจียเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวจากนักวิทยาศาสตร์พบเพนกวินหลายตัวบนเกาะเซาท์จอร์เจียครับซึ่งเป็นแหล่งผสมพันธุ์ขนาดใหญ่ของเหล่าเพนกวินติดเชื้อไข้หวัดนกโดยพวกเขากำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะว่าเพนกวินกลายเป็นสัตว์ชนิดล่าสุดบนเกาะเซาท์จอร์เจียที่ถูกติดเชื้อไข้หวัดนกชนิด H5N1 หลังก่อนหน้านี้มันแพร่กระจายในหมู่นกทะเลรวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสายพันธุ์ต่างๆบนเกาะแห่งนี้นะครับ ชายฝั่งของเกาะเซาท์จอร์เจียเป็นที่ตั้งอาณานิคมเพนกวินขนาดใหญ่โดยมักจะมีเพนกวินจำนวนนับล้านตัวมารวมกันในฤดูผสมพันธุ์เพื่อหาคู่และเพื่อเลี้ยงดูลูกน้อยนะครับแต่ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์บอกว่าพวกเขาพบเพนกวินเจนทูและเพนกวินกษัตริย์อย่างน้อยชนิดละ 5 ตัวติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนก H5N1 แล้วนะด้านดร.นอร์แมน รัตคลิฟนะครับนักนิเวศวิทยาสัตว์ปีกจากสำนักสำรวจขั้วโลกใต้แห่งสหราชอาณาจักรนะครับบอกกับสำนักข่าว BBC นะว่าตอนนี้ฤดูผสมพันธุ์ของเพนกวินใกล้จะหมดลงแล้วนะครับใกล้จะหมดลงแล้วผลกระทบจึงมีอยู่อย่างจำกัดแต่ที่น่ากังวลคือฤดูผสมพันธุ์ครั้งถัดไปหากไข้หวัดนกระบาดมากและมีอัตราการตายสูงก็อาจกลายเป็นความกังวลด้านการอนุรักษ์ระดับโลกได้นะครับทั้งนี้เชื้อไข้หวัดนกนะครับมีอยู่มาหลายทศวรรษแล้วแต่โลกยังเผชิญกับการระบาดครั้งใหญ่เรื่อยๆโดยเฉพาะกับสายพันธุ์ H5N1 ซึ่งฆ่าชีวิตนกและสัตว์ป่าไปจำนวนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ทวีปแอนตาร์กติกานะขั้วโลกใต้นะครับรอดจากการระบาดครั้งใหญ่มาตลอดเนื่องจากความห่างไกลแต่สถานการณ์เริ่มไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะครับและในเดือนตุลาคมนะปีที่ผ่านมาก็มีรายงานการพบไข้หวัดนกบนเกาะเซาท์จอร์เจียเป็นครั้งแรกในนกสคัวสีน้ำตาลนะครับตามด้วยนกนางนวลใหญ่จากนั้นในเดือนมกราคมปีนี้เนี่ยเองนะมีรายงานยืนยันว่าพบช้างและแมวน้ำขนปุยติดเชื้อไข้หวัดนกด้วยนะครับก่อนที่มันจะกระจายไปยังนกนางนวลนะครับ นกนางนวลแกรบขั้วโลกใต้นะกับนกอัลบาทรอสนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือเพนกวินนี่เองนะครับซึ่งตรงนี้ดร.รัตคลิฟเนี่ยนะบอกว่าการพบเพนกวินบนเกาะเซาท์จอร์เจียติดไข้หวัดนกนั้นเป็นสิ่งที่เกิดนะสิ่งที่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นนะครับเนื่องจากไวรัสชนิดนี้เล่นงานเพนกวินเจนทูที่หมู่เกาะฟอกแลนด์ซึ่งห่างออกไปทางตะวันตกราว 1,500 กิโลเมตรไปแล้วโดยคาดว่านกสคัวกับนกจมูกหลอดยักษ์เนี่ยนะซึ่งอพยพไปตามจุดต่างๆในอเมริกาใต้คือพาหะที่นำเชื้อมายังเกาะเซาท์จอร์เจียนักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะว่าไข้หวัดนกมีปฏิสัมพันธ์กับเพนกวินสายพันธุ์ต่างๆอย่างไรอย่างเช่นเพนกวินมักกะโรนีนะครับซึ่งมักใช้เวลาอยู่ในทะเลนะในช่วงฤดูหนาวอาจช่วยให้มันเลี่ยงการติดเชื้อได้นะครับแต่เพนกวินเจนทูกับเพนกวินกษัตริย์มักใช้เวลาอยู่บนชายฝั่งทำให้พวกมันมีโอกาสสัมผัสเชื้อมากกว่านั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับของวิสถานโลกเรื่องราวของการพบเพนกวินติดเชื้อไข้หวัดนกที่อาณานิคมขนาดยักษ์บนเกาะเซาท์จอร์เจียนะครับมาถึงช่วงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆนะครับรับฟังรับชมรายการต่างๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับเมื่อเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะแล้วก็นะก็มีหลากหลายรายการที่เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆเลยคลิกเข้าไปแล้วก็ติดตามที่จะรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะครับย้ำกันทุกตอนเลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด